เขาได้พูดถึงต้นกำเนิดพลังงานของเราค่ะ เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้เรากลับไปที่ต้นกำเนิดพลังงานของเรานะคะสิ่งหนึ่งเลยเขาพูดเนี่ย นะเราเป็นชาวพุทธถ้าเราเป็นสายปฏิบัติธรรมหรือนะคะเป็นคนที่เชื่อเรื่องจิตวิญญาณคำพูดของเขานี่แหละมันคือทุกศาสนาสอนเหมือนกันนะคะทุกศาสนาสอนเรื่องจิต พุทธเราสอนเรื่องจิตค่ะสอนธรรมะก็คือเรื่องจิตเพื่อให้จิตเราเข้าสู่พลังงานเดิมเราค่ะต้นกำเนิดของพลังงานของเราต้นกำเนิดพลังงานของเราก็คือนะคะ เราทุกคนค่ะนะคะ มาจุติเป็นมนุษย์ค่ะจิตเดิมแท้ของเราหรือจิตประภักษรของเรานี่คือชาวพุทธที่สอนกันนะคะจิตเดิมแท้จิตอันบริสุทธิ์หรือนะคะจิตวิญญาณแท้จริงของเราเนี่ยมันเป็นพลังงานเพราะมันเป็นพลังงานนะคะซึ่งมันเป็นสูญญากาศมันรับรู้ด้วยความว่างเปล่าค่ะรับรู้ด้วยความว่างเปล่าแต่เราค่ะพอเราเกิดมาเป็นมนุษย์ปุ๊บเนี่ยมันถูกแต่ แต่อ่ามันถูกเติมนะคะแต่งเติมด้วยนะคะสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายค่ะตั้งแต่เล็กเราก็เติมจากนะคะมีมีสิ่งที่เติมเข้ามาในหัวเราสมองเราก็คือพ่อแม่นะคะพ่อแม่ญาติพี่น้องสังคมในโรงเรียนและนะคะสังคมที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องนั่นเองเติมนะ ข้อมูลมาให้กับเราค่ะนะคะฉะนั้นก็ทำให้นะคะต้นกำเนิดหรือพลังงาน นะคะก็คือจิตวิญญาณเดิมแท้ของเรานั่นเองมันจึงขุ่นมัวค่ะขุ่นมัวนะคะฉะนั้นนะคะ อับ อับราฮัมค่ะ เขาจึงบอกว่าหากวันนี้เราต้องการความสำเร็จทางโลกค่ะการงานการเงินความรักทุกอย่างค่ะเราต้องกลับเข้าไปสู่นะคะพลังงานนะคะต้นกำเนิดของเรานะคะฉะนั้นให้เราเข้าใจพลังงานต้นกำเนิดของเรามันคือสูญญากาศมันคือความว่างเปล่านะคะและทุกศาสนาสอนกันเนี่ยเพื่อให้เรา เข้าสู่ความว่างเปล่าค่ะ ความว่างเปล่าก็คือการ หยุดคิดค่ะนะเพราะเราคิดทุกวันเลยนะคะ ไอ้ความคิดของเราเนี่ยแหละมันก็เลยสร้างปัญหาให้กับเราเพราะการคิดของเราเราไม่ได้ควบคุมมันค่ะนะคะเราคิดเนี่ยเราคิดมักจะคิดอดีตคิดอนาคตคิดสิ่งนู้นสิ่งนี้เขาเรียกว่านะความวุ่นวายจากสมองของเรานะคะหรือฟุ้งซ่านนั่นเองและส่วนใหญ่เรามักจะคิดเรื่องลบๆฉะนั้นเนี่ย นะสิ่งหนึ่งที่อับราฮัมพูดไว้ในหนังสือที่โด่งดังของเขาและก็ตรงกันกับนักวิทยาศาสตร์หลายคนหรือผู้นำเรื่องจิตวิญญาณนะคะรวมถึงดอกเตอร์โจดิสแพซาพูดเรื่องกฎ สิบเจ็ด วินาทีเหมือนกันเลยนะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาเพื่อนๆไปรู้นะคะในเรื่องของกฎ สิบเจ็ด วินาทีก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำคมที่ อับราฮัมนะคะเขาพูดถึงนะคะนะเรามาดูนะคะสิ่งหนึ่งที่เขาพูดในเรื่องของกฎ สิบเจ็ด วินาทีค่ะนะคะเพราะกฎ สิบเจ็ด วินาทีมาจากในหนังสือของเขาค่ะ สิบเจ็ด วินาทีนะคะ กฎนี้เนี่ยถ้าเราเข้าใจและลองไปสังเกตชีวิตประจำวันของเราค่ะนะคะในแต่ละวันค่ะในแต่ละวันเนี่ยนะคะเราสังเกตนะคะว่าเราทุกคนค่ะจะอยู่อยู่นะคะจะอยู่ด้วยสองพลังงานนี้ค่ะบวกกับลบค่ะมันก็จะคะกันไปในแต่ละวันเพราะเรายังเกี่ยวข้องกับผู้คนฉะนั้นหากเราไม่ได้ควบคุมนะคะความคิดความรู้สึกของเราเราก็จะอยู่ในสองพลังงานบางวันก็บวกบางวันก็ลบนะคะฉะนั้นสิ่งหนึ่งค่ะ อ่า อับราฮัมค่ะจึงพูดถึงเรื่องกฎ สิบเจ็ด วินาทีนะคะเมื่อไหร่ค่ะเราใช้ความคิดค่ะ ลบค่ะนานกว่า สิบเจ็ด วินาทีค่ะความคิดลบของเราค่ะมันจะขยายขยายนะคะจาก สิบเจ็ด วินาทีมันจะขยายกลายเป็น สามสิบสี่ วินาทีนะคะและ สามสิบสี่ ไม่พอ ห้าสิบ ผลสุดท้ายเป็น หกสิบแปด วินาทีและหากเราคิดต่อไปอีกมันก็ขยายขยายไปเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะคะเราสังเกตเวลาเรานั่งคิดเครียดเรื่องเงินเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องความสัมพันธ์พอเราคิดปุ๊บเราลืมเวลาไปด้วยซ้ำไปว่าเราใช้เวลากับมันในการคิดเรื่องอดีตคิดเรื่องอ่านะอนาคตและเป็นพลังงานลบๆเนี่ยนานมากพอเราคิดปุ๊บมันขยายขยายเวลาไปเรื่อยๆค่ะและเมื่อเราคิดปุ๊บขยายเกิดเป็นอะไรอีกเป็นแรงสั่นสะเทือนค่ะอารมณ์ของเราตัวรู้ของเราเนี่ยมันเกิดแรงสั่นสะเทือนเพราะไอ้ตัวแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันคืออะไรควอนตัมฟิสิกส์ค่ะที่จะถูกส่งออกจากตัวเราทันทีเพราะควอนตัมฟิสิกส์มีอยู่รอบตัวเราค่ะนะคะตัวเราก็มีจักรวาลก็มีนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างมีควอนตัมฟิสิกส์หมดเลยควอนตัมฟิสิกส์เรารู้อยู่แล้วมันทำงานจากอะไรนะคะควอนตัมฟิสิกส์วันนี้มาทบทวนกันสักเล็กน้อยค่ะนะคะควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยมันทำงานจากนะคะนะ ความถี่ในความถี่ความถี่มันเป็นรังสีค่ะควอนตัมฟิสิกส์มันเป็นรังสีที่ออกจากทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เป็นวัตถุและรวมถึงตัวเราค่ะนะตัวเราก็มีรังสีทุกสิ่งทุกอย่างก็มีรังสีเงินก็มีรังสีบ้านรถมีรังสีหมดเลยรังสีตัวนั้นแหละเขาเรียกว่าคันควอนตัมฟิสิกส์ค่ะขออภัยควอนตัมฟิสิกส์และมันเป็นคลื่นแรงสั่นสะเทือนคลื่นความถี่ที่เล็กยิ่งกว่าอะตอมค่ะเรามองไม่เห็นแต่นะคะไอ้คลื่นความถี่เนี่ยเวลาเขาวัดแล้วมันเป็นคลื่นแรงสั่นสะเทือนมีการวิจัยเยอะแยะนะคะวันนี้จะไม่ได้พูดถึงแต่ให้เรารู้ว่าการทำงานของมันถ้าเป็นมนุษย์ คลื่นความถี่นี้มาจากตัวรู้สึกของเราหรืออารมณ์ของเราค่ะนะคะนี่คือควอนตัมฟิสิกส์ค่ะนะคะส่วนนะ ควอนตัมฟิสิกส์ออกจากอะไรต่อมาคือการเคลื่อนไหวร่างกายของเราก็คือการออกกำลังกายการ active นะคะการโอ้โหการทำออกท่าทางนะคะยิ่งเราออกท่าทางอย่างเช่นเรายิ้มหัวเราะค่ะนะคะการเคลื่อนไหวของเรานะคะตรงนี้เนี่ยเกี่ยวกับควอนตัมฟิสิกส์หมดเลยเพราะควอนตัมฟิสิกส์มันเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวหน้าตาเรายิ้มมากๆค่ะยิ่งยิ้มสุขภาพดีควอนตัมฟิสิกส์ก็ออกด้วยเคลื่อนไหวออกกำลังกายยิ่งเยอะยิ่งดีค่ะนะคะเอาตามที่เราทำและเรารู้สึกดีด้วยนะคะนี่คือการเคลื่อนไหวค่ะนะคะนอกจากนี้ควอนตัมทำงานอีกหนึ่งแบบก็คือสมาธิการอยู่กับปัจจุบันการนี่คือสามหลักใหญ่ๆค่ะที่ควอนตัมฟิสิกส์ทำนะคะนะนั่นก็คือคลื่นอารมณ์ของเราสองเคลื่อนไหวและการอยู่กับปัจจุบันก็คือสมาธิค่ะนะคะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่นักผู้นำจิตวิญญาณมักจะพูดเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นนะด็อกเตอร์โจดิสแพซ่าด็อกเตอร์บรูนนะคะผู้นำจิตวิญญาณทุกคนเพราะเขารู้แก่น <laughs> เขารู้แก่นจากต้นกำเนิดเดียวกันนะอย่างอัมลาฮับนะคะถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าดิฉันขออนุญาตเรียกเขาว่านะ ซิกก็แล้วกันฮิกฮิกนะคะฮิกนะคะขอเรียกคำว่าฮิกนะคะถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยนะคะอ่า ซึ่งเขาเนี่ยพูดถึง พลังต้นกำเนิดค่ะถ้าเราต้องการดึงดูดเงิน วันนี้จะมุ่งเน้นดึงดูดเงินก็แล้วกันเพื่อให้เพื่อนๆนะคะมีเงินไหลเข้ามาง่ายค่ะนะคะวันนี้จะยกตัวอย่างเรื่องดึงดูดเงินเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยโอ้โหทำงานออนไลน์รายได้ก็ไหลมานะคะมันง่ายที่สุดสำหรับการทำงานในยุคดิจิตอลก็จะยกในเรื่องของเงินมาค่ะ ฉะนั้นเรารู้เรื่องควอนตัมฟิสิกส์แล้วนะคะควอนตัมฟิสิกส์สองเรารู้ควอนตัมฟิสิกส์แล้วเราต้องรู้ต้นกำเนิดนะคะต้นกำเนิดพลังงานของเราค่ะนั่นก็คือจิตเดิมแท้เราหรือ เข้าสู่จิตใต้สำนึกก็ได้นะคะ จิตใต้สำนึกเพราะ ถ้าเราต้องการเข้าสู่จิตเดิมแท้ของเรานะคะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาให้ความเห็นไว้ว่า จิตวิญญาณเราหรือจิตเดิมแท้เราหรือธาตุรู้ของเรามันอยู่นะคะมันอยู่นะมันอยู่ในสิ่งเดียวกันกับจิตใต้สำนึกค่ะเพราะมันคือพลังงานเหมือนกันเวลาเรานะคะต้องการที่จะประสบความสำเร็จจะทำอะไรก็แล้วแต่เข้าสู่จิตเดิมแท้เราเข้าสู่พลังงานที่ว่างก็ต้องผ่านจิตใต้สำนึกค่ะนะคะเพราะจิตใต้สำนึกเป็นพลังงานเช่นเดียวกันมันเป็นตัวที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับเราเรารู้อยู่แล้วนะคะว่าจิตใต้สำนึกทำงานแบบไหนเราทบทวนอีกรอบนึงจิตใต้สำนึกทำงานจากสิ่งที่คุณสั่งค่ะนะคุณสั่งด้วยพฤติกรรมซ้ำๆซ้ำๆค่ะนะคะอะไรที่คุณทำซ้ำๆนั่นคือคุณสั่งค่ะนะคะและมันจะเกิดเป็นอุปนิสัยหรือนะคะพฤติกรรมเราแบบออโต้ ออโต้ทำโดยอัตโนมัติค่ะนะคะฉะนั้นจิตใต้สำนึกทำงานแบบซ้ำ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 คุณสั่งแบบไหนคุณได้รับแบบนั้นและจิตใต้สำนึกทำงานด้วยอะไรอีกดูแลร่างกายเราค่ะเซลล์ต่างๆในร่างกายของเราสุขภาพเราดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่จิตใต้สำนึกของเราค่ะนะคะและจิตใต้สำนึกทำอะไรต่อนะคะถ้าเกิดคุณอยากเข้า เชื่อมต่อจิตใต้สำนึกแบบไวที่สุดเพราะติดจิตใต้สำนึกกับควอนตัมฟิสิกส์มันเป็นพลังงานเหมือนกันมันเป็นสิ่งที่อยู่ร่วมกันอยู่นะคะฉะนั้นผู้นำนักวิทยาศาสตร์จึงบอกว่าหากคุณจะต้องการเชื่อมจิตใต้สำนึกควอนตัมฟิสิกส์คุณต้องอยู่กับปัจจุบันและสมาธิฉะนั้นควอนตัมฟิสิกส์กับนะ จิตใต้สำนึกใช้วิธีการเหมือนกันค่ะนะคะนี่คือเรื่องจิตใต้สำนึกนะคะจิตเดิมแท้เราคือศูนย์ความว่างเปล่านะคะคนไทยเราสายปฏิบัติธรรมเขาเรียกว่าจิตประภัสสร จิตอันบริสุทธิ์ถ้าเราเข้าไปสัมผัสจิตอันบริสุทธิ์นี้ได้นะคะจิตเราจะรู้สึกเบิกบานอิ่มเอิบตันใจนะคะรู้สึกถึงความรักความเมตตาเพราะต้นกำเนิดของเราค่ะจักรวาลสร้างความรักจักรวาลสร้างให้คนมีความเมตตาจักรวาลสร้างให้เราเป็นผู้ให้ต้นกำเนิดของมนุษย์เกิดมาเนี่ยไม่มีนะไม่มีเงินใช้ด้วยซ้ำไปเราเกิดมาไม่มีใครมีเงินค่ะมีแต่ความว่างเปล่าค่ะนะคะมีแต่ความรู้สึกดีนะคะตื่นมานะเด็กน้อยๆค่ะนะคะความบริสุทธิ์ของเด็กเนี่ยมีแต่ความนะคะความสุขมีแต่นะคะหัวเราะสนุกสนานอยากเรียนรู้ค่ะนะคะนี่คือต้นกำเนิดของเราค่ะ เรามาดูนะคะนะคะสิ่งที่ฮิกค่ะฮิกหรืออัมราฮัมนะคะเธอพูดว่ากฎสิบเจ็ดวินาทีหากเราเข้าใจและเรานำไปฝึกใช้ในชีวิตของเราทุกๆวันเลยนะคะเวลามีพลังลบเข้ามาค่ะเราต้องรีบตัดนะคะชาวพุทธเราก็คือรู้สึกตัวหยุดมันค่ะนะชาวพุทธเราเวลาเราปฏิบัติธรรมก็บอกว่ามีพลังลบปุ๊บนะคิดไปอดีตอนาคตปุ๊บเรารู้ว่าเรากำลังคิดอยู่รีบหยุดมันค่ะนะคะรีบหยุดมันสต็อปมันเพื่อไม่ให้มันขยายค่ะนะนั่นก็คือการควบคุมค่ะฉะนั้นเธอจึงบอกว่าความคิดลบเมื่อมันเกิดขึ้นเราอย่าปล่อยให้เราคิดขยายต่อค่ะอย่าให้สมองเรามันไปคิดปรุงแต่งหรือนะคะนะพูดในหัว จนเกินสิบเจ็ดวินาทีค่ะนะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่เกินนะคะมันจะขยายต่อไปเรื่อยๆจน ขั้นเกิดเป็นอารมณ์ค่ะพอเกิดเป็นอารมณ์มันก็เกิดการกระทำและสร้างผลลัพธ์ให้กับเราตามมานั่นคือพลังลบค่ะเพราะถ้าเราสร้างพลังลบมันก็ย่อมกระทำสิ่งที่เป็นลบและส่งผลนะคะลับให้กับเราทางลบเช่นเดียวกันแต่หากมองตรงกันข้ามหากเราใช้กฎ สิบเจ็ด วินาทีด้านบวกด้านสิ่งที่เราปรารถนานะคะยิ่งขยายยิ่งนาน ยิ่งดีค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้เราต้องการดึงดูดเงินเราต้องการนะคะให้เงินไหลเข้ามาเราก็ต้องใช้พลังงานที่มันเป็นพลังงานต้นกำเนิดของเราที่มันนะเขาเรียกว่าภาวะมันนะคะระดับเดียวกับเงินค่ะภาวะระดับเดียวกับเงินนะคะมันก็จะทำให้เราค่ะนะเข้าถึงเงินในสิ่งที่เราปรารถนาได้ง่ายขึ้นค่ะภาวะเดียวกันนะคะฉะนั้นพลังบวก ขยายนานยิ่งดีค่ะอย่างเช่นถ้าเราทำงานเพื่อสร้างรายได้ค่ะเราโฟกัสจิตเราเกี่ยวกับเรื่องงานนั้นเฉพาะงานนั้นมันคือสมาธิอย่างหนึ่งนะคะเพราะเมื่อไรเราเอาจิตกับขออภัยนะคะเพื่อนเมื่อไรเราเอาจิตของเราค่ะโฟกัสลงมือลงมือลงมือทำค่ะนะเราย่อมประสบความสำเร็จหรือเห็นผลลัพธ์ในสิ่งที่เราปรารถนานะคะดิฉันยกตัวอย่างค่ะนะคะวันนี้ดิฉันใช้กฎสามสิบวันกับการไลฟ์สดทุกวันทุกวันวันนี้เป็นวันที่สิบนะวันนี้สิบแปดแล้วไลฟ์สดกฎแรงดึงดูดเพื่อนๆเห็นว่าไม่ค่อยมีคนดูเลยนะคะคนดูน้อยมากเลยและทำไมมีคนติดตาม นะคะเพิ่มคนติดตามมาค่ะดิฉันไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะไม่ได้ทำคลิปอะไรนอกจากคลิปที่ไลฟ์สดและไปตัดต่อค่ะแต่ปรากฏว่ามีคนเข้ามาติดตามและคนที่เข้ามาติดตามคือคนที่สนใจเรียนรู้กฎแรงดึงดูดค่ะเพราะมาจากการไลฟ์สดกฎแรงดึงดูดค่ะเข้ามาติดตามไม่เยอะค่ะนะเพราะดิฉันจำได้ว่าก่อนหน้านี้ค่ะดิฉันมีคนติดตามประมาณ สามพันห้าร้อย กว่าคนเองนะคะเอ่อประมาณ สามพันสี่ร้อย คนค่ะนะคะเพื่อนๆก็ดูนะตอนนี้ค่ะ สามพัน เท่าไหร่ สามพัน นะคะขออนุญาตดูนิดนึงนะคะพระตอนนี้ค่ะ คนติดตามผ่าน YouTube เนี่ยเพิ่มขึ้นมากว่าเดิมก็แล้วกันนะคะเอาเป็นว่ากว่าเดิมค่ะนะคะเท่าไหร่เราไม่ได้ซีเรียสหรือจะต้องไปยึดกับมันค่ะนะคนมาเท่าไหร่ไม่สำคัญสำคัญตรงที่เราให้แล้วเราสนุกเราให้แล้วทำให้คนเปลี่ยนชีวิตเราให้แล้วเขาเอาไปทำสร้างชีวิตเขาค่ะนะอย่างวันนี้ดิฉันทำคลิปไลฟ์ต่อเนื่องและทำให้เพื่อนๆไปสอนต่อตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ตรงตามวัตถุประสงค์ของดิฉันแล้วค่ะวันนี้เพื่อนๆอยู่ช่องไหนก็แล้วแต่ฟังแล้วเอาไปสอนหรือไปสร้างรายได้ได้นะตรงนี้ก็ถือว่าชนะสำหรับตัวดิฉันแล้วค่ะนะคะเพราะมันคือวัตถุประสงค์ค่ะนะคะฉะนั้นเนี่ยนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะการที่เรามีการตั้งเป้าหมายและโฟกัสจิตลงมือทำนี่คือนะเป็นวิธีหนึ่งค่ะ การโฟกัสจิตที่เป็นด้านบวกต่อเนื่องสิบนะสิบเจ็ดวันวันนี้แล้วและนอกจากเราโฟกัสผลที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมคะนะคะวันนี้ค่ะดิฉันยกตัวอย่างจากการไลฟ์สดเลยดิฉันขายคอร์สได้ค่ะขายอีบุ๊กได้ค่ะจากการไลฟ์สดสิบเจ็ดวันโดยที่ไม่ได้สนใจว่าคนจะดูมากน้อยเพียงใดค่ะเพื่อนแต่ก็มีอีบุ๊กขายได้และก็มีคอร์สออนไลน์ขายได้ค่ะนะคะนี่คือยกตัวอย่างผลลัพธ์มันมาเองค่ะนะคะแม้ไม่มีคนดูค่ะนะเพื่อนๆจำไว้นะคะใคร ทำงานออนไลน์ค่ะคุณทำไลฟ์คุณทำคลิปค่ะคลิปนี้คุณเหนื่อยครั้งหนึ่งคุณให้ ให้คุณค่าคนด้วยอารมณ์ปรารถนาดีค่ะจักรวาลสร้างสรรค์ให้คุณเองจักรวาลจะหาวิธีให้คุณเองได้รับตอบแทนด้วยกฎของพลังจักรวาลถ้าเกิดใครอ่านเรื่องกฎพลังจักรวาลจะมีอยู่หนึ่งกฎค่ะกฎนะกฎแห่งการให้และกฎแห่งการตอบรับนั่นหมายความว่าเมื่อคุณให้ให้คุณเปิดรับค่ะเพราะสิ่งที่จักรวาลจะให้คุณกลับมามันจะมาจากการให้ของเราเสมอเหมือนกับคุณทำบุญเมื่อคุณไปทำบุญด้วยความปรารถนาดีทำบุญด้วยจิตอันบริสุทธิ์ คุณก็ถูกหวยทันทีคุณก็มีโชคมีลาภทันทีทำงานประสบความสำเร็จทันทีเช่นเดียวกันค่ะนะคะนี่คือกฎของการใช้กฎสิบเจ็ดวินาทีและเป็นด้านบวกที่มากกว่าสิบเจ็ดวินาทีค่ะยกตัวอย่างให้เห็นนะคะนะเรามาต่อนะคะนอกจากนี้ค่ะนะคะอ่า และนะคะมาในส่วนของนะดิฉันเปิดอยู่ด้วยนะอ่ามาในส่วนของกฎสิบเจ็ดวินาทีด้านลบต้องคอยหยุดมันให้จำกฎนี้ไว้มีสติเสมอนะคะให้เราฝึกใหม่ๆเราอาจจะทำไม่ค่อยได้ค่ะให้เราฝึกทุกวันอย่าให้เกินกว่าสิบเจ็ดวินาทีกับพลังลบค่ะมันมาเมื่อไหร่ต้องตามรู้ค่ะตามรู้ทันมันนะจิตเรานั่นเองความคิดเราเมื่อมันแวะไปอดีตแวะไปอนาคตตามมันให้ทันค่ะว่าไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยดึงมันมาอยู่กับปัจจุบันเลยนะและถ้ามันไปอดีตอีกแล้วดึงมันมาอยู่กับปัจจุบันอดีตที่คนเรามักจะคิดกันคือเรื่องอะไรรู้ไหมคะเรื่องเงินนะที่มีปัญหาเรื่องเงินค่ะมีปัญหาความสัมพันธ์ค่ะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่จิตมันมักจะคิดถึงปัญหานั้นค่ะให้เราดึงจิตเรามาอยู่กับปัจจุบันค่ะเพราะเมื่อไหร่คุณอยู่กับปัจจุบันค่ะจักรวาลจะช่วยเหลือเราได้ถ้าเราไม่อยู่กับปัจจุบันจักรวาลช่วยเราไม่ได้ค่ะให้จำสูตรนี้ไว้นะคะเรามาต่อนะคะนะฉะนั้นนะคะวันนี้นะดิฉันทำ อี พี ก่อนหน้านี้พูดเรื่องกฎหกสิบแปดวินาที กฎ หกสิบแปด วินาทีมีคุณหมอแพทย์นักวิทยนักวิทยาศาสตร์หลายท่านค่ะพูดเรื่องกฎนะคะกฎ สิบเจ็ด วินาทีและ หกสิบแปด วินาทีและพูดเหมือนกันกับนะคะเหมือนกันกับนะคะอัมราฮิปค่ะเหมือนกันเลยนะคะสิ่งหนึ่งเขามีการวิจัยเขาดูจากนะคะดูจาก คนป่วยค่ะเขาดูจากคนที่มาบำบัดจิตใจนั่นเองนะคะเมื่อไหร่ค่ะรู้สึกดีเกินกว่า สิบเจ็ด วินาทีอารมณ์ความรู้สึกดีของเขาเนี่ยมันจะขยายกราฟหัวใจเขาค่ะจะดีขึ้นดีขึ้นค่ะหัวใจจะรู้สึกดีเพื่อนๆไปสังเกตคนที่อยู่ในโรงพยาบาลก็ได้ค่ะนะคะคนที่อยู่ในโรงพยาบาลเมื่อรู้สึกดีอาการจะดีขึ้นหายป่วยไวเหมือนกันกับเราเนี่ยนะเราทุกคนแข็งแรงเราไม่ต้องรอให้ป่วยค่ะเราแค่ปรับจิตเราค่ะให้รู้สึกดีในแต่ละวันค่ะเมื่อเรารู้สึกดีค่ะนะคะสิ่งดีๆก็เข้ามาหาเราแล้วค่ะนะคะฉะนั้นกฎ สิบเจ็ด วินาทีค่ะ ยิ่งเรารู้สึกดีมากเท่าไหร่นะคะยิ่งเรารู้สึกดีมากเท่าไหร่นะคะด้านบวกบวกนะคะเราย่อมดึงดูดสิ่งดีๆมากเท่านั้นค่ะนะคะเราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะมากกว่าสิบเจ็ดยกตัวอย่างวันนี้รู้สึกดีเลยดิฉันตื่นมา happy มากเลยนะคะนะพอตื่นมา happy ปุ๊บเนี่ยนะคะโอ้โหเรื่องดีๆก็เกิดขึ้นเพราะดิฉันตื่นมาปุ๊บดิฉันก็ยิ้มในกระจกพูดเรื่องบวกๆเลยสามีก็พูดทันทีวันนี้มีความสุขอะไรเนี่ยยิ้ม เราขยายพลังงานของเราไปหาสามีเราได้ด้วยทำให้สามีเรารู้สึกดีตามเราด้วยนะคะและถ้าเรามีลูกค่ะนะคะเรายิ้มแย้มแจ่มใสทำอาหารก็นะคะโอ้โหสนุกกับการทำอาหารให้สามีให้ลูกกินค่ะพลังงานตรงนี้ของเราก็ไปที่ลูกเราอีกลูกเราเห็นแม่ยิ้มแย้มแจ่มใสก็มีความสุขอีกนะคะฉะนั้นลูกเราก็นะมีสมองดีขึ้นเลยเห็นแม่มีความสุขก็นะคะก็ทำให้เขามีความสุขตามไปเรียนก็ happy กับการเรียนต่อได้นะคะและพลังงานแบบนี้ก็ทำให้บ้านเราค่ะมีแต่ความผาสุกค่ะนะคะนี่ยกตัวอย่างให้เห็นนะคะฉะนั้นสิ่งสำคัญยิ่งเรานะคะสร้างความรู้สึกเราขยายด้านบวกๆนะคะมันก็คือการดึงดูดขยายค่ะมันจะขยายออกไปหาคนรอบข้างเรานะคะและในบ้านเราค่ะคนในบ้านเราและมันยังขยายออกไปที่ทำงานอีกเมื่อเราบวกค่ะเราไปที่ทำงานเราก็ทักทายคนนู้นคนนี้แบบนะสนุกสนานมีความสุขที่ทำงานก็มีความสุขด้วยเช่นเดียวกันเขาก็อยากจะเข้ามาหาเราค่ะนะคะดิฉันทำงานตอนที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายค่ะ สิ่งหนึ่งชอบทำมากที่สุดคือชอบยิ้มค่ะยิ้มทุกวันค่ะนะคะคนก็มักจะชอบเข้ามาปรึกษาค่ะนะคะเพราะเราเป็นนักกฎหมายที่ยิ้มเสมอค่ะพลังบวกนั่นเองคนเข้ามาแล้วก็รู้สึกดีนั่นเองนะคะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสร้างมิตรค่ะ เป็นการสร้างมิตรแบบนะคะแบบธรรมชาติค่ะส่งพลังความรู้สึกให้กับคนเนี่ยเจ้านายก็รักด้วยเพื่อนร่วมงานก็ชอบด้วยศัตรูก็เปลี่ยนใจค่ะนะคะนี่คือพลังงานมันขยายค่ะเพื่อนยกตัวอย่างให้เห็นค่ะนะคะและวันนี้มุ่งเน้นไปเรื่องกฎ สิบเจ็ด วินาทีมากกว่านะคะมากกว่าในส่วนของข้อ แปดสิบเก้า คำคมของนะอับราฮัมค่ะนะคะ วันพรุ่งนี้ข้อข้ออื่นๆที่เหลืออยู่ดิฉันจะนำมาแบ่งปันในวันพรุ่งนี้ค่ะนะคะวันนี้ก็ปิดท้ายเพียงเท่านี้ก่อนนะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะนะคะใครสนใจเรื่อง อีบุ๊กค่ะนะดิฉันก็ยังโปรโมตต่อค่ะนะจะปิดท้ายด้วยการขาย อีบุ๊กนะคัมภีร์เปลี่ยนชีวิตค่ะนะคะใครสนใจคัมภีร์เปลี่ยนชีวิตนะคะก็คือเล่มนี้นั่นเองนะคะซึ่งเล่มนี้ค่ะนะคะก็จะมีในเรื่องของนะคะการนะสอนเรื่องโลกภายในค่ะนะคะ มีหนึ่งเล่มคุณสามารถเอาเล่มนี้ค่ะเอาไปสร้างรายได้อีกจำนวนมากค่ะเพราะเล่มนี้ค่ะสอนอะไรบ้างมาดูนะคะเล่มนี้จะปิดท้ายด้วยการขายนะคะเพื่อนนะ ทุกคลิปทุกไลฟ์ที่เราทำค่ะอย่าลืมค่ะแบ่งปันโลกใบนี้ค่ะเพราะหลายคนค่ะเมื่อเขานำสิ่งนี้เอาไปใช้สร้างรายได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเราก็เป็นบุญค่ะนะคะ สารบัญเล่มนี้ค่ะสารบัญเล่มนี้นะคะเพื่อนบอกก่อนจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มค่ะกลุ่มแรกเลยคือเรื่องโลกภายในกลุ่มที่สองเรื่องเครื่องมือผลิตเงินให้กับเรานะกลุ่มที่สามเทคโนโลยีบุคคลสำคัญแห่งโลกนะคะบุคคลที่สร้างแรงบันดาบันดาลใจคนสำเร็จแนวคิดของคนรวยคนสำเร็จเราต้องก๊อปปี้คนสำเร็จเราจะประสบความสำเร็จเราต้องหาเส้นทางลัดค่ะเส้นทางลัดที่ดีที่สุดก็คือแนวคิดนะมุมมองของคนสำเร็จเขามีแนวคิดแบบไหนเขามีวิธีคิดแบบไหนมันจะทำให้เราค่ะเปลี่ยนแนว นะเปลี่ยน mindset ของเราและจะทำให้เรานะคะพุ่งนะคะกระทำอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จไวค่ะฉะนั้นในหนังสือเล่มนี้ค่ะในบทที่หนึ่งจะพูดถึงวิวัฒนาการความแตกต่างของมนุษย์ค่ะและพูดถึงนะพูดถึงเรื่องโลกภายในของเราอุปนิสัยพลังจิตใต้สำนึกสะกดจิตกฎ ยี่สิบเอ็ด และออกแบบตัดสินใจค่ะนะคะรวมถึงการเชื่อมต่อนะนี่คือโลกภายในหมดเลยนะคะส่วน ต่อมาค่ะนะคะในเรื่องของเครื่องมือผลิตเงินก็คือธุรกิจนะคะถ้าเราวันนี้ค่ะนะคะวันนี้นำกฎของอับราฮัมนะคะอับราฮัมนะคะถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยอีกรอบหนึ่งนะ ดิฉันมักจะสะกดชื่อเขาผิดอยู่เลย อัมราฮัมนะคะ อัมราฮัมนะ ซึ่งเธอพูดถึงนะคะเรื่องกฎแรงดึงดูดกับการเงินนะที่ดิฉันแบ่งปันไปและก็ตรงกับนะคะผู้นำจิตวิญญาณอื่นๆพูดเหมือนกันเลยเหมือนก๊อปกันมาเลยนะคะคล้ายๆกันนั่นเองนะคะนะภาวะจิตเราสูงไม่พอค่ะเราต้องการมีรายได้แสนรายได้หลักล้านเราต้องมี เราต้องมีเครื่องมือผลิตเงินนะคะเพราะเงินค่ะชอบให้เราใช้เงินชอบให้เราพูดค่ะเงินชอบให้เราออมค่ะฉะนั้นเราต้องมีเครื่องมือผลิตเงินค่ะอีบุ๊กเล่มนี้ก็จะมีเครื่องมือผลิตเงินให้กับเราด้วยธุรกิจค่ะก็จะมีธุรกิจให้เราเลือกตามอารมณ์ของเราค่ะความรู้สึกเราชอบแบบไหนเราก็สามารถไปเลือกได้ค่ะนะคะนะและก็ปิดท้ายด้วยมุมมองของคนสำเร็จนี่ก็คือนะคะอีบุ๊กที่นำมารีวิวในวันนี้ค่ะนะคะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะใครสนใจอีบุ๊กเล่มนี้ฟังผ่านคลิปนี้นะคะราคาเต็มมัน สองพันเก้าร้อย นะคะเพราะ อีบุ๊กเล่มนี้ค่ะมีหลายคนเอาไปสอนเป็นคอร์สออนไลน์เอาไปทำช่อง YouTube จับเงินแค่เดือนแรกก็ได้เป็นหลักพันแล้วค่ะนะบางคนทำเก่งได้เดือนแรกก็เป็นหลักหมื่นก็มีนะคะถ้าทำเก่งหมายความว่าไงคุณรู้วิธีการทำงานออนไลน์นั่นเองนะคะนะฉะนั้นใครสนใจอีบุ๊กเล่มนี้ค่ะสอนคุณทำออนไลน์ค่ะแค่คุณมือใหม่คุณไปทำช่อง YouTube ก็มีรายได้เข้ามาแล้วนะคะนี่คืออีบุ๊กที่แนะนำค่ะเพราะมันรวมหมดเลยนะคะใครสนใจใน วันนี้ค่ะราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ จากราคาเต็ม สองพันเก้าร้อย ค่ะก็สามารถนะคะ เอฟ ซี นะคะหรือนะคะติดต่อผ่านไลน์ได้ค่ะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะปิดท้ายด้วยการขายนะคะเพื่อนนะสวัสดีค่ะ